เพื่อนร่วมงานค่ะมามาชวนทำเอ็ม เวย์ก็น้องเฟอร์อาหารก็ชวนตอนนั้น เราเป็นคนที่แบบว่ายังมองไม่เห็นโอกาส ตอนนั้นยังแบบไม่เข้าใจคำว่า เอ็ม เวย์ คืออะไร แต่ว่าจากที่ว่าน้องก็คือสนิทกับเราแต่ก่อนก็เลยแบบเออสมัครละกัน แต่ว่าตัวเองก็คือเข้ามาเรียนแค่แค่แค่คืนเดียวแล้วก็โดนไปกลับไปก็แฟนก็แบบกากบาทเลยว่าไม่ต้องไปไม่ต้องทำอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบใช้แค่ยาสีฟันใช้แค่สินค้าโดยไม่รู้แผนธุรกิจโดยไม่รู้ว่า เอ็ม เวย์ มันคืออะไรเพราะว่าเราไม่ได้เปิดใจเรียนไม่เปิดใจศึกษา พอมาสักพักหนึ่งพี่สาวเอา เอ็ม เวย์ เข้าบ้านแล้วเราก็รู้แล้วว่า เอ็ม เวย์ ดีแต่ว่ามีน้องคนเนี้ยเขาไม่ชอบ เอ็ม เวย์ ก็เลยชวนเราไม่ชอบด้วย ก็เลยว่า ทำไม เอ็ม เวย์ มันดีแต่ว่าโยบอกว่า เอ็ม เวย์ นี่แชร์ลูกโซ่โยว่าเราก็เลยว่าเราก็ไม่รู้ว่าแชร์ลูกโซ่แต่ว่าเรารู้ว่าสินค้าเขาดีก็เลยแบบรู้สึกว่าเออนะพอการเนี้ยมาทำ เอ็ม เวย์ ก็คือทิ้งน้องๆทิ้งแบบก็คือแบบไปทำ เอ็ม เวย์ อย่างเดียวจากที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันใช่นะก็เลยชวนขอพรขอดุอาให้ละหมาดฮะยัดว่าให้การเนี้ยให้การเนี้ยเลิกทำ เอ็ม เวย์ <laughs> นั่นเลยพอไปมามาเราก็ไม่ได้ทำนะแต่เรากินสินเราใช้สินค้าแล้วก็พอสักพักนึงน้องที่แอนตี้แหละเขามีปัญหาสุขภาพแล้วก็เขาได้ใช้สินค้าแล้วก็เขาประทับใจเขาก็เลยทำพอทำแล้วเขาลุยเลยไงลุยแปดเดือนเขามีรายได้ที่แซงงานประจำพอเราดูว่าเราก็มีต่อเอ๊ะก็เลยว่าเออนะน้องสาวอ่ะเขายังทำได้เลยขนาดเขายังมีงานประจำอ่ะเรารู้สึกว่าเรามีงานประจำอยู่แล้วเราคงทำไม่ได้หรอกอ่าเรามีงานอยู่แล้วเราจะไปทำตอนไหนอะไรแบบเนี้ย พอดู พอดูน้องทำก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากทำก็เลยโทรหาอันนี้อันนี้บอกว่าถ้าอยากมีรายได้ก็เข้ามาเรียนก็เลยหลังจากนั้นก็มาเรียนไม่เคยขาดเลยค่ะ center ก็คือ <coughs> แต่ว่าก็คือยังแบบมีเป็นคนที่คิดมาก <laughs> ยังไม่ยอมที่แบบว่าจะออกจากความคิดของตัวเองงั้นก็เลยแบบพอตอนนี้มี downline ตามมาหลายคนกันว่าต้องพัฒนาตัวเองแล้วต้องแบบต้องเรียนรู้ให้เยอะแล้วก็เราต้องออกไปทำงานพื้นฐานในขณะที่เรายังไม่ยังไม่เป็นแบบนี้แหละต้องไปแล้วก็ถ้าเราไปแล้วก็คือแบบยังไงจะเกลาให้เราเก่งกว่าพอเหมือนเมื่อวานนั้นเราไปทำเคสโดยไม่มีการนี้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากเพราะว่าถ้าไปกับเยอะเราจะเกรงไงเราจะพูดไม่ถูกพอเราแบบลืมนู่นลืมนี่เรายงมองสายตาแบบกัจจากัน แล้วเราก็รวนหมดเลยพอฉันจำไม่ได้แบบแบบแบบเนี้ยก็เลยรวนเลยพูดคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย เหมือนวันนั้นจะไป จะไปสังเกตจำได้ไหมพอเมื่อวานอุ้ยฉันธรรมชาติมากเลยแบบเออทำไมฉันจำได้เลยแบบเนี้ยพออีกเคสนึงนั้นไปนะนัดกันแล้วอ่ะนะพอไปถึงอ่ะ เราเราโทรไปไม่ติดอ่ะเราโทรไปแล้วตอนแรกเขาบอกว่าสิบเอ็ดโมง เขาอยู่บ้านเราไปสิบเอ็ดโมงเรารอถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งโทรก็ไม่รับอะไรว่าฝนก็ตกก็เลยไปรอที่มัสยิดจะถึงเที่ยงแล้วก็ไม่รับตกลงไปกลับเถอะใจแบบใจแฟบไปละกลับไปไปไหนดีวะแล้ว พอสักพักไปถึงครึ่งทางโยโทรว่าจะกลับถึงบ้านแล้วแต่เราก็รู้สึกว่ามันไกลแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีกแบบเนี้ยแล้วก็พอสักพักก็เลยว่าแวะบ้านเพื่อนแล้วกันไม่ได้ไปนานก็ไปเยี่ยมยอพอไปอะ พอเข้าบ้านพอคุยคุยบอกโลยิ่งมาพอดีเลยกำลังคิดถึงพอดีเลยอยากได้เครื่องกรองน้ำอยู่แบบนี้ ก็เลยว่าลูกอัลฮัมดุลิลละ โยก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวนะฉันจะสาธิตเดี๋ยวยิ่งจะสาธิตเดี๋ยวบอกว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องสาธิตเลยใน YouTube ในอะไรเยอะแยะฉันรู้แหละมันดีแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีเงินคือตอนนี้มีเงินแล้วก็อยากได้เลยอะไรแบบเนี้ยก็เลยว่าโอ้อัลฮัมดุลิลละนะก็เรายังแบบถ้าเราเราเหมือนว่าคนนี้ปฏิเสธก็ยังมีข้างหน้าอีกไงนั่นแหละ แอมเวย์คือแบบอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งถอยอยู่ให้นานเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีเองค่ะแค่นี้นะคะแชร์ประสบการณ์
เพชรว่าที่เพชรบริหารแน่นอนค่ะคุณอมานคุณแสงยาสองมกุค่ะ ก็ อย่างที่ เอ็ม ซี บอกเลยนะคะเดิมทีกูไรก็มีงานประจำอยู่แล้วนะคะเป็นคุณครูเป็นคุณครูก็จริงนะคะแต่พอเรามาอยู่ในธุรกิจเนี่ยเวลาออกมาพูดอะตอนแรกๆจำได้เลยว่าตัวเองอะพูดไม่ได้มันจะร้องไห้ เวทีเนี้ย เขาเรียกว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจแห่งการพัฒนาตัวเอง ก่อนที่เราจะได้ยอดอะเราต้องพัฒนาตัวเราเองคุณไรพัฒนาจากธุรกิจนี้เยอะมากๆนะคะแล้วรู้จัก เอ็ม วี ได้ยังไงรู้จักจากคนใกล้ตัวเลยค่ะ upline ค่ะปกติเวลาเขาจะทำธุรกิจอะไรหรือว่าเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขามักจะบอกเราตลอดว่าลองทำนี่ดีไหมว่ามันดีนะแต่ธุรกิจ เอ็ม วี เขาไม่ได้บอกว่ามาทำ เอ็ม วี นะมันดีเขาบอกว่าเขากำลังศึกษาธุรกิจธุรกิจหนึ่งอยู่มันดีมากๆเลยนะจำได้เย็นค่ำๆวันหนึ่งไหนนั่งอยู่หลังบ้านอ่ะ เขาบอกเราอ่ะเขาบอกว่าเขากำลังจะไปหาดแก้วเออแล้ววันนั้นที่ว่าดีของเขาเราก็ไม่รู้ว่ามันดีแบบไหนนะแต่เราเชื่อว่ามันดีแต่ดี ตรงที่ครั้งหนึ่งเขาพาเราไป เข้า center center ที่เซาเทิร์นถ้าจำได้ครั้งนั้นนะคะแล้วก็ได้ยินคำคำหนึ่งว่าคนที่ออกมาเล่าแผนเขาบอกว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็น passive ได้ นิสัยของเราเราเป็นคุณครูภาษาอังกฤษเรารู้ว่า passive มันคืออะไรเราไม่ต้องทำอะไรสิ่งนั้นมันวิ่งเข้าหาเราแล้วเรามาไอเดียเออมันมีด้วยโองานแบบนี้ไม่ต้องทำอ่ะเงินมันเข้ามามันตั้งแต่เราเรียนมาเขาไม่เคยสอนในศาสตร์ตั้งแต่อนุบาลยัน ปริญญาตรีปริญญาโทเขาไม่เคยสอนอ่ะแต่พอเข้ามาในเรื่องเออมันเป็นแบบนี้ แต่ณตอนนั้นเราเชื่อว่ามันมันยังไม่ใช่จังหวะของเราอะรู้ว่ามันดีแต่ดีแล้วยังไงต่อเราก็ไม่ได้เข้า center ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้อะไรเลยนะคะมันไม่ใช่จังหวะชีวิตของเรานะคะแล้วก็หลายๆ ครั้งที่ upline ชวนเราเข้า center ไป center เมื่อก่อนจะเป็น center แบบออฟไลน์แล้วก็เป็นกลางคืนโหมันเป็นปัญหามากสำหรับเราสามีลูกเล็กๆเยอะแยะสี่ห้าคนลูกห้าคนไปไม่ได้แน่นอนกลางคืนทำงานเช้ากลับเย็นแล้วจะเอาช่วงไหนไปนะก็ไม่ใช่เราอ่ะก็หายก็อยู่อย่างนั้นนะสมัครเข้าสมัครให้เรานะสมัครให้สมัครแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ดีตรงที่เราอ่ะถูกดึงเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มคนสำเร็จอ่ะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเขาแล้วก็เห็นของแต่ละคนอ่ะในในในกลุ่มอ่ะแล้วก็ด้วยจังหวะนะคะเขาเรียกว่าถ้าในในในศาสนาอิสลามเป็นตักเดรนะมันเป็นช่วงจังหวะของเรา มันเกิดวิกฤตเขาเรียกว่าโควิดอ่ารูปแบบการใช้ชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย แม้กระทั่งการสอนจากที่ต้องไปสอนที่โรงเรียนก็ต้องกลับมาสอนอยู่ที่บ้าน จากที่เขาต้องไปประชุมออฟไลน์เขานั่งประชุมออนไลน์แทนมันเลยทำให้เป็นเขาเรียกว่าจังหวะที่เราให้ได้เข้าไปเรียนรู้แบบง่ายๆด้วยตอนนั้นมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะเราเป็นครูอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ลาออกจากครูแล้วก็ไปอยู่มหาลัยสอนอยู่มหาลัยแบบนึงรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่เราอ่ะมันงานเอกสารมันหนักกว่าโรงเรียนอีกอ่ะเออมันต้องงานวิจัยนู่นนี่นั่นไม่ใช่ละถอยกลับมาถอยกลับมาอยู่บ้านแล้วช่วงนั้นวิกฤตนะ ร้านก็ต้องปิด รายได้มาจากไหน ไม่มีรายได้แล้วนะเออแล้วเรากลับไปดูธุรกิจของเขาอ่ะหนึ่งปีผ่านไปผ่านไป upline ของเราชีวิตเขาดีขึ้น ทำให้เราอ่ะ คืนคืนนั้นเขาส่งลิงก์มา ปกติไม่เคยเปิดนะก็เปิดเปิดดูแล้วทำให้เรารู้ว่าโอ้ คนเก่งๆคนมีศักยภาพคนมีหลากหลายอาชีพไม่ใช่เขาทำหน้าที่เขาทำงานอย่างเดียวหมายถึงเขาก็มีอาชีพเดิมอยู่แล้วแล้วเขามาเรียนอยู่เขามากองอยู่ในในเขาเรียกว่าธุรกิจ เอ็ม วี อ่ะมันมีอะไรดีอ่ะทำให้เราได้เรียนรู้เลยค่ะว่า ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะทำให้เรารู้เรื่องชีวิตก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เพราะว่าข้างนอกเขาไม่เคยคุยเรื่องชีวิตเขาคุยแต่เรื่องเงินถูกไหมหน้าที่เราหาเงินนู่นนี่นั่นแต่พอมาอยู่ในธุรกิจ เอ็ม วี มันมันทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองหลายๆอย่างเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ว่าทำให้เรารู้ว่าธุรกิจ เอ็ม วี มันไม่ได้ให้แค่เงินนะ พอเราพอเราเรียนรู้สักพักมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราอยากได้ มันไม่ใช่แค่เงินนั่นอยากได้เวลาอยากได้อย่างนู้นนี่นั่นเราต้องเข้ามาเรียนรู้ในธุรกิจเนี้ย ทำให้ ถามว่าเปอร์เซ็นต์นะมันไม่ได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ได้เรกไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะเป็นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมกูไรถึงกล้าตัดสินใจเลือกออกมาจากงานประจำเพราะ ถ้าเรายังอยู่ในงานประจำ เราทำงานทุกๆวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่งานพอหลังจากโควิดมันจะมีงานออฟไลน์ส่วนใหญ่จะไปลงวันอาทิตย์วันเสาร์แล้วงานเอ็กซ์โปจะไปอยู่วันเราจะไปวันศุกร์มันตรงกับ งานที่เราต้องทำซึ่งทำให้เราต้องเลือกเลือกตั้งแต่กุมภาก่อนที่จะจบจบปีการศึกษาถ้าเราไม่เลือก วนชีวิตก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยู่แบบนั้นนะเราลาไม่ได้อะงานโรงเรียนเอกชนมันไม่ใช่ให้ให้ลากันง่ายๆถูกไหมคะเออก็เลยตัดสินใจตัดสินใจก็มาเรียนรู้ในธุรกิจ แอมเวย์ค่ะเชื่อเหลือเกินว่า คนคนสำเร็จหลากหลายเหลือเกินในในธุรกิจ แอมเวย์ มีทั้งคนธรรมดาคนทำธุรกิจคนมีการศึกษาทุกคนใช้เครื่องมือนี้เปลี่ยนชีวิตเราก็คนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจอยากให้ ชีวิตตัวเองแล้วก็คนข้างหลังเปลี่ยนแปลงเพราะธุรกิจนี้ค่ะอินชาอัลลอฮ์แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าตัวเองทำได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ชื่อสิริวัลศรีสวัสดิ์นะคะชื่อเล่นชื่อโอเล่นะคะก็ มีคู่ร่วมธุรกิจแล้วนะคะก็ร้อยเอกวีระนิติอภัยธรรมทุกคนรู้จักเพชรเก๋นะคะอ่าก็ มี upline เหมือนกันนะคะ ก็ <laughs> มี upline ระดับเพชรนะคะที่ดูแลเราในช่วงต้นๆที่เราทำงานนะคะก็อยู่เป็นเภสัชกรรุ่นพี่เภสัชกรจบมอเหมือนกันนะคะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะก็คุณสุภัคนานคุณมนตรีลิ่มละนางกูลตบมือดังๆให้ถึงสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ แล้วก็ยังมียังมีพี่ที่คอยดูแลอีกนะคะเห็นไหมคะมีคนพอเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างจะมีคนอยากช่วยเราใช่ไหมคะโดยเฉพาะธุรกิจนี้นะคะก็มีพี่เภสัชกรแล้วก็พยาบาลนะคะดูแลเราดูแลเพชรเก๋ในช่วงต้นๆที่เพชรเก๋ทำงานนะคะก็ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอัมพลคุณวารุณีเสวตดุลค่ะ เป็นเพชรอยู่จังหวัดตรังนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ที่จะอยู่ยั้งยืนยงเท่าแนวคิดที่ดีอ่านะคะ upline ผู้นี้ที่ดูแลเราสองคนนะคะในช่วงที่เราตัดสินใจเป็นเพชรเนี่ยก็ มีคำดีๆที่อาจารย์บอกเราไว้ว่าแนวคิดของคนทำธุรกิจเนี่ยของคนทำธุรกิจแอมเวย์จะอยู่ไปสองร้อยปี ในช่วงอายุเราเนี่ยเราอายุเฉลี่ยเฉลี่ยเขาบอกว่าเราจะอายุยืนยาวขึ้นถูกไหมก็ประมาณแปดสิบปีถ้าเราคิดดีความคิดดีจะอยู่กับเราแปดสิบปีเราก็จะถ่ายทอดให้ลูกของเราถูกไหมคะอีกแปดสิบปีแล้วก็เราจะเป็นปู่ย่าตายายที่ดูแลหลานแล้วก็ถ่ายทอดความคิดเนี้ยให้กับลูกหลานของเราอีกแปดสิบปีก็รวมๆแล้วประมาณสองร้อยปีแล้วกันอ่านะคะก็เสียงปรบมือดังๆให้กับ ผู้ที่ให้แนวคิดนี้กับเรานะคะก็คือดรพงศักดิ์ดรพรทิพย์อัจจิมารังสีเพชรคู่สองผู้สถาปนาอยู่กรุงเทพค่ะ อ่านะคะเห็นไหมคะก็เป็นศิษย์มีครูเนาะไหว้ครูเสร็จแล้วนะคะก็พี่โอเล่นะคะก็ อดีตเมื่อสามเดือนที่แล้วสามเดือนกับอีกสามอาทิตย์เอ่อเนาะก็เป็นข้าราชการนะคะอ่ารับราชการเป็นเภสัชกรประจำโรงพยาบาลอยู่ยี่สิบห้าปีแล้วก็ได้ลาออกจากราชการแล้วนะด้วยธุรกิจแอมเวย์อ่านะคะก็ทำธุรกิจนี้มา ใช้สินค้ามาสิบปีนะคะตัดสินใจทำแอมเวย์มาแปดปีนะคะก็ เห็นอะไรในธุรกิจนี้ในการเริ่มต้นก็คือเข้ามาด้วยไม่ได้รู้อะไรในธุรกิจเพราะว่าตอนที่เรียนเภสัชเขาไม่ได้สอนธุรกิจเนาะเขาให้เราไปเปิดร้านยานะแต่เขาไม่ได้สอนธุรกิจทำร้านยานะคะเออก็แรงๆที่เปิดร้านนั่นคือไม่มีไม่มีหัวทางธุรกิจกันนะคะเอาความรู้ของเภสัชไปเปิดไปเปิดร้านยาบางร้านก็อยู่ได้บางร้านก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะก็แต่พี่โอเล่เนี่ยมาเห็นเห็นธุรกิจนี้จากการที่ประทับใจสินค้าในกลุ่มนิวทริไลท์นะเดิมเป็นคนที่ anti อาหารเสริม แต่ไม่ได้บอก anti ในที่นี้คือไม่ไม่โวยวายไม่ก้าวร้าวไม่กระโตกกระตากเข้าใจไหมคะใครจะใช้ก็ใช้ไปแต่ไม่ต้องมาชวนเราใช้แล้วก็เปิดร้านยาไม่มีขายอาหารเสริมให้คนไข้เพราะว่าเห็นว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่าเรียนจบเภสัช ปริญญาตรีจากมอเรียนจบเภสัชปริญญาโทสาขามะเร็งที่ขอนแก่น ไม่มีความจำเป็นใดๆที่คนไข้จะต้องใช้ยาต้องจะต้องใช้อาหารเสริมกินอาหารปกติก็พอแล้วนะคะในตอนนั้นนะคะก็ไม่ได้นิยมการที่จะให้คนไข้เราใช้อาหารเสริมในการดูแลสุขภาพเพราะไม่ได้เห็นถึงความจำเป็นแต่ พอวิกฤตมันมาเกิดกับเราหลังจากย้ายมาอยู่ที่บ้านได้สองปีที่สงขลานะคะทำงานที่หนองคายสิบสามปีนะย้ายมาอยู่สงขลาสองปีสิบห้าปีในในอายุราชการป่วยนะคะน้ำหนักเพิ่มขึ้นยี่สิบกิโลภายในสองปีเนาะก็ตัวใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะกินดีอยู่ดีก็คิดว่าอ้วนพีขนาดนั้นน่าจะน่าจะดีถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วมันป่วยเพราะว่าเรากินแย่เนาะนอนแย่เนาะใช้ชีวิตแย่ๆนะคะมันก็เลยมาที่สุขภาพของเราเนาะก็โชคดีที่มีเพื่อนอะเห็นว่าเราป่วยแล้วเขาก็เลยแนะนำโปรแกรมจริงๆมันก็คือโปรแกรม Body Key ตอนนี้แหละแต่เมื่อก่อนเนี่ยพี่น่าจะพี่น่าจะเป็นพี่ <laughs> เนาะทุกคนน่าจะอาจจะไม่เคยได้ยินโปรแกรม Seven Day Plan เป็นโปรแกรมลดน้ำหนักนี่แหละ ของแอมเวย์ในรุ่นสิบปีที่แล้ว เนาะพี่ก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้ใช้โปรจิทิมในการดูแลสุขภาพตอนนั้นก็เลยลดน้ำหนักจากเจ็ดสิบสองเนาะก็ลดไปสิบเจ็ดโลเนาะเออก็สุขภาพดีขึ้นมาเลย ไม่ได้บอกว่าหายป่วยนะแต่สุขภาพดีขึ้นมาเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นเหมือนคนแก่ตอนนั้นเราอายุสามสิบแปด สามสิบเก้าแต่เวียนหัวบ้านหมุนที่บ้านมีมะมีมะมีปะใช่ไหมเวียนหัวไปไหนไม่รอดนอนอยู่บ้านใช่ไหมกินยาดมยาลมยาหม่องไม่ใช่ยาหม่องกินไม่ได้เออใช่ไหมต้องชงชงยาลมให้มันเป็นโรคคนแก่อะแต่เราอะแก่ตอนอายุสามแปด สามเก้า เราไม่ควรแก่ไหมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะพี่โอเล่ก็เลยเอ่อพอมีตะกอนนิ่วในหูก็คือมันเป็นโรคของคนแก่คือหินปูนในหูหูชั้นในเนี่ยไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่ากันนะแต่เราก็ไม่รู้จักนะบอกให้ว่าขนาดเรียนเภสัชมาห้าปีเรียนโทอีกสองปีรับราชการมาสิบห้าปีแล้วเรายังรู้แค่ว่าเวียนหัวคือน้ำในหูไม่เท่ากันแต่วันนั้นโลกเปิดนะคะว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของตะกอนนิ่วในหูเออทำให้ก็คือภาวะเสื่อมของร่างกายนั่นเองถามอาจารย์หมออาจารย์หมอบอกว่าวิธีการก็คือไปลดน้ำหนัก ตรงกันไหมเอ๊ะเกี่ยวอะไรกันเออไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของระบบเผาผลาญที่ผิดเพี้ยน เนาะอ่านะคะก็โชคดีที่เราเจอหมอที่เขารู้จัก ว่าจะวินิจฉัยโรคเราได้ถูกต้องแล้วก็แนะนำวิธีการให้เราถูกต้องแต่เขาไม่รู้ว่าให้ลดยังไงเขาก็เลยบอกเราว่าให้ไป ออกกำลังกายอุ้ยเก่งมากเลยเนี่ยเก่งมากเขาก็บอกว่าพี่โอเล่ก็ไปลดน้ำเอ่อไปออกกำลังกายนะคะแต่ตอนนั้นลดน้ำหนักเจ็ดสิบสองไปออกยังไงคะ เออเราก็ใช้สมองอันน้อยนิดของเรา ที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักก็ออกไปวิ่งอ่านะคะผ่านไปสามเดือนน้ำหนักลงไป สามสี่ กิโลจริงค่ะแต่ปวดเข่ามาก เนาะเพราะว่าพาร่างอันใหญ่ยักษ์ไปอยู่ไปตุ้งตุ้งตุ้งอยู่บนสนามใช่ไหมคะเป็นหมูที่แข็งแรงเออพูดหมูในห้องนี้อาจจะไม่สุภาพขออภัยค่ะเออนะคะแต่ตอนนั้นเป็นหมูจริงๆนะเออมันอยู่ในอยู่ในสนามที่แบบ เรากลายเป็นหมูที่แข็งแรงอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ถูกไหมวิ่งได้สามเดือนปวดเข่าเพราะเข่าอักเสบเลยนะเอ็นอักเสบก็กลับไปถามอาจารย์หมอว่าแล้วทำยังไงอ่ะหมอก็พี่ก็ไปหาวิธีแล้วกันทำยังไงก็ได้ให้ระบบเผาผลาญพี่กลับมาดีก็ตอนนั้นก็เลยโชคดีที่เพื่อนเภสัชกรที่ตรังเขาก็มาแนะนำโปรแกรม Seven Day Plan ใช้โปรซีทินโปรตีน Double X น้ำมันปลาพวกเนี้ยให้เราดูแลสุขภาพตัวเองก็ใช้เวลาสองเดือนน้ำหนักหายไปแปดกิโล ตอนนั้นก็เลยเปิดใจเลยว่าเฮ้ยเราร่างกายดีขึ้นเราไม่ต้องกินยา เราไม่ต้องใช้วิธีการอะไรก็ได้ควบคุมไม่ให้เราเวียนหัวแล้วก็พอเรา ผอมลงมีคนทัก จากเดิมที่เราใส่ชุดใส่ชุดเดรสอะไม่ได้อะมันแปะแน่นตึกไปหมดเลยเสื้อแขนเสื้อที่เป็นเสื้อกาวอะ จริงๆมันต้องมีที่ว่างนะแต่มันตึงแน่นไปหมดอะจนแม่บอกว่าตัดรถใหม่ไหมลูกตัดเสื้อกาวใหม่ไหมลูกไม่เป็นไรแม่เกรงใจเออเกรงใจใครเกรงใจเสื้อมันนี่แหละแล้วเดี๋ยวเกิดเราอ้วนขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนั้นก็ ตัวเล็กลงใส่ชุดเดรสได้พยาบาลก็เลยทักว่าน้องโอเล่ไปทำอะไรมา เป็นไงคะรีบขายแอมเวย์เลยไหม ทำไม่เป็นไงก็เลยปิดปากเงียบแล้วกลับมาถาม upline ว่าเขาเขาทักแบบนี้เราต้องทำยังไง พอบอกแบบนี้ upline บอกว่าไงรู้ไหมคะ upline ไม่บอกเราไปขายเลยอะค่ะ upline บอกว่างั้นโอเล่เข้ามาในห้องเรียนไหม อ่าโอเล่ลองมาฟังดูว่าถ้าจะแนะนำคนให้ดูแลสุขภาพแบบถูกต้อง แล้วก็เป็นธุรกิจด้วยอ่ะอ่าโอเล่ลองมาฟังในห้องเรียนก่อนไหมเราก็เลยได้เจอ upline ศูนย์เนี่ยมานั่งห้องเรียนเล็กๆแบบอย่างเงี้ยค่ะเออเนาะก็วันนั้นก็เลยได้เห็นธุรกิจไม่ได้เห็นแค่สุขภาพ รู้ว่าถ้าเรายังใช้ร่างกายแบบเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมเนาะเอาแรงเราไปแลกเงิน เล็กๆน้อยๆเอาเวลาเราไปอยู่เวรได้ โอ ที มาชั่วโมงละเก้าสิบบาท เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้นะว่าจบเรียนจบมาแล้วจะค่าตัวน้อยขนาดนั้นใช่ไหมคะชั่วโมงละเก้าสิบบาทแปดชั่วโมงก็เจ็ดร้อยยี่สิบมันไม่คุ้มเลยกับสุขภาพเราถูกไหมคะวันนั้นอ่ะเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยร่างกายเราเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้ เพื่อมาหาเงินแค่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทต่อวันนะ สมองเราที่เรียนมาเนี่ยพ่อแม่อุตส่าห์เขาเรียกอะไรนะขายนาส่งควายเรียนเอ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่ควาย <laughs> เนาะก็ก็ดีกว่านิดนึงเนี่ยเขาไม่น่า ไม่น่าจะ มีจุดมุ่งหมายให้เรามาได้รายได้แค่นิดหน่อยแค่นี้นะแล้วก็อันนึงก็คือเวลาพี่โอเล่ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่เวรตอนกลางคืนเวรบ่ายต้องอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงแปดโมงเช้าถ้าเราอยู่เวรแม่เราอยู่เวรด้วยนะ เพราะเราเปิดประตูบ้านแม่เราต้องออกมาส่งเรา ใช่ไหมคะพอจะเข้าจะปิดประตูบ้านแม่เราก็ต้องรอเราถึงโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ลูกถึงโรงพยาบาลหรือยังเหมือนแม่อยู่เวรด้วยเลยนะคะถ้าลงเวรบ่ายมาคืออยู่เวรตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนแม่ก็ต้องเปิดมาเปิดประตูรอเราเหมือนแม่อยู่เวรบ่ายกับเรา นี่ตกลงเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนี่คือต้อง นั่นไงทีแรกคิดว่าหารสองแต่มีพ่อด้วยมีน้องชายด้วยมีหลานด้วยโอ้โหนี่มันทางบ้านจะพอกินไหมเจ็ดร้อยยี่สิบสำหรับเรา คือก็ตอนนั้นก็เลยได้แนวคิดเนี้ยค่ะว่าเรา เราใช้ร่างกายเราอะหาเงิน ถ้าเราดูแลร่างกายเราแล้วอะเรามันควรจะ ได้มากกว่าเงินไหม เราอยากได้เวลาเราคืนมาเราอยากตอบแทนพ่อแม่เราอะเราอยากดูแลเขาตอนที่เขาต้องการเราอะแต่ตอนนี้กลายเป็นเราอะต้องการเขาให้เขามาดูแลเราเราป่วยอยู่โรงพยาบาลแม่ต้องมานอนเฝ้าเราพ่อเราต้องมานอนเฝ้าเราแม่พี่โอเล่ขึ้นลิฟต์กลัวลิฟต์ขึ้นไปรอบเดียวแล้วก็ไม่ลงมาจนกว่าพี่จะ discharge มันเศร้ามากเลยนะแล้วมันรู้สึกแย่มากก็เลยรู้สึกว่าเรากลับบ้านมาเพื่อมาดูแลพ่อแม่เราไม่ใช่หรอเราเรียนเภสัชกรมาเพื่อมาดูแลสุขภาพพ่อแม่เราไม่ใช่หรอเราหาเงินมาเพื่อมา ดูแลพ่อแม่เรายามแก่เฒ่าไม่ใช่หรอ ไอสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ในชีวิตเราเลยสักอย่างตอนนั้นยังไม่ได้เข้าใจธุรกิจยังไม่ได้รู้จักโจทย์ชีวิตอะไรนะคะแต่พอมาเข้าห้องเรียนเขาเขาทำให้เราเอ๊ะ ก็เลยตั้งใจเรียนค่ะเพราะว่าเดิมเราก็เป็นคนตั้งใจเรียนอยู่แล้วในห้องนี้น้องๆทุกคนมีหน้าที่การงานมีการศึกษาเราตั้งใจเรียนอยู่แล้วเพราะเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันในวันนั้นนะคะก็เลยทำให้ตั้งใจเรียนเพื่อทำธุรกิจให้เป็น เรียนทำให้เป็นเร็ว เพื่อให้เราเก่งเร็ว เรียนให้เร็วเก่งให้เร็วแล้วก็ทำเองให้เร็วเพราะว่าอะไร upline ก็มีชีวิตของ upline upline ก็มีครอบครัวของ upline upline ก็มีลูกของ upline upline ก็มีพ่อแม่ของ upline ถูกไหมคะ upline ก็มีชีวิตเขาที่อยากใช้ เราก็ควรไม่เป็นภาระของเขาไหม อ่าวันนั้นก็เลยตั้งใจทำทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะสาธิตสินค้าเป็นอ่าสปาหน้าเป็นไม่เคยแต่งหน้าก็ต้องฝึกแต่งหน้า อ่าการแต่งหน้าก็เลยทำให้เจอผู้ชายอีกแล้ว <laughs> อ่า เนาะเพราะว่าเวลาเราเรียนแต่งหน้าถ้าผู้ชายแต่งหน้าเป็น แสดงว่าเขาต้องเก่งกว่าผู้หญิงถูกไหมคะ หน้าเนี้ยผู้ชายคนนั้นสอนนะคะ อ่า นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนน่ะโชคดีมากเลยนะที่จะมีผู้ชายคนที่มาสอนพี่โอเล่แต่งหน้ามาคุย Artistry ให้ฟัง อ่านะคะก็ในวันที่เราตัดสินใจสำเร็จอะค่ะก็อะไรก็ขวางเราไม่ได้เพราะเรารู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่มันจะมากไปกว่าการที่ทำธุรกิจแอมเวย์สำเร็จเพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จเราจะสำเร็จทุกมิติของชีวิตถูกไหมคะในปีที่เราตัดสินใจเป็นเพชรอะค่ะอ่าเราก็ไม่รู้ว่าวิกฤตอะไรจะเกิดขึ้น ถูกไหมเออจริงๆมันก็วิกฤตมันก็มาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันไม่กระทบอาจจะไม่ได้กระทบมากใช่ไหมคะแต่วันที่เจอวิกฤต โควิดอะค่ะทุกคนเจอเหมือนกันหมดพี่โอเล่ยิ่งอยู่โรงพยาบาลยิ่งอยู่ในดงโควิดเลยเออทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราเราต้องไปอยู่เวรทำธุรกิจก็ยากถูกไหมคะซูมไม่เป็นก็ต้องซูมให้เป็นเนาะแล้วก็ในวันนั้นนะคะก็เลยทำให้เรานับมาแล้ว เรานับมาแล้วเออต้องไปต่อถูกไหม แล้วก็อันหนึ่งก็คือถ้าเรามีพันธสัญญากับตัวเองอะค่ะเราจะทำให้มันถึงเส้นชัยเพราะเรารู้แล้วว่าปีนั้นเราต้องเพชรเป็นเพชรให้ได้ถ้าเราไม่เป็นเพชรเนี่ย มันเหมือนกับคนที่ที่ท้องเก้าเดือนแล้วไม่คลอดลูกอะ เป็นไงคะ
ไม่สำเร็จสักที ไม่
เออมันมันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเอาออกมาถูกไหมคะอ่ามันต้องเกิดอ่ะใช่ไหมคะแล้ววันนั้นเราก็เลยตัดสินใจนะคะพอเขาล็อกดาวน์ครั้งที่สามนะคะก็คือมีนาคม ปีหกสามเนี่ยพอล็อกดาวน์ปุ๊บก็คือไม่สนใจละเราต้องนับต่อแต่เราก็บอก upline เลยว่า upline เกิดเดือนสิงหานะคะตอนนั้นก็คือนับอยู่แล้วก็บอก upline ว่าวันเกิด upline อ่ะเราจะให้ของขวัญโดยการที่เราเป็นเพชรให้ upline ในวันนั้นก็เลยรู้สึกว่า ความสำเร็จของเราอ่ะมีค่า หนึ่งมีค่ากับเราถูกไหมเราอ่ะเราอ่ะได้ผลลัพธ์ของธุรกิจอยู่แล้วแหละใช่ไหมสุขภาพเราก็ได้เงินเราก็ได้อ่าชีวิตเราก็ได้ใช่ไหมคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคนที่มีความสุขกับความสำเร็จของเราอ่ะก็คือ upline เรา ในวันนั้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จนั้นมากแล้วก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเอาความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อส่งมอบให้กับทุกคนที่เดินตามเรามาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เดินคนเดียวแล้ว ธุรกิจนี้ทำให้เรามีครอบครัวใหญ่ขึ้น ทำให้เรามีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันจะกลายเป็นความภูมิใจที่มหาศาลของเรา เราเชื่อได้เลยว่าถ้าทุกคนยังมุ่งมั่นนะคะทำมันต่อจนถึงปลายทางนะคะความสำเร็จนั้นยิ่งมีค่า แล้วมันมีค่ากับพี่โอเล่เมื่อสามเดือนที่แล้วเพราะว่าในวันแรกที่เราตัดสินใจทำแอมเวย์ค่ะเราบอกเลยว่าเราจะเอาธุรกิจเนี้ยมาทดแทนงานประจำของเรานะคะพอครบยี่สิบห้าปีนะคะปุ๊บเขียนหนังสือลาออกปั๊บเลยค่ะ เราก็เลยได้อีกหนึ่งความฝันของเราก็คืออิสรภาพ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากได้อะไรให้เขียนไว้ค่ะ ที่เขาบอกให้เราเขียนร้อยความฝันนะ และให้เราทำ dream chart ให้เราเขียน dream book สิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าความฝันน่ะมันเกิดขึ้นสองสองครั้งนะ ตอนที่อยู่ในจินตนาการกับฝันที่เป็นจริงค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจที่จะสู้ต่อแล้วก็ทำความฝันของตัวเองและคนในครอบครัวคนที่เรารักให้เป็นความจริงขอให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันขอบคุณค่ะ